เก็บไปดูคอนเสิร์ตใหญ่ฮะจริงๆแล้ว
หลัง หลังจากที่เพื่อนทำให้เสียชื่อแล้วเนี่ยเราต้องกอบกู้ชื่อเสียงของวงนิดนึง
เรนดิเรนเรนยังไงเรน
อะไร
เรน
ไม่วันนั้นมันมันมีจอไงก็เลยเต้นตามมันไม่มีจำไม่ได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
เอาตัวรอดตลอด
ประมาณแบบ
ก็เอางั้นงั้นงั้นฝากเลยไหมฮะถ้าไม่เต้นเอาฝากเลย
เออฝากเลยฝากเลย
ก็คอนเสิร์ตใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ได้ดูแน่นอนฮะแต่ไม่มีไม่ต้องมีจอเลยเดี๋ยวไปฝึกมาเลยฮะ
ฮะ
แล้วก็ใครอยากจะเห็นอะไรก็ไปพูดในคุยกันพูดคุยกันใน
อ่า
Facebook ได้นะครับ
ขออีกทีอะไรนะ
ตื่นเต้นฮะ
ใจเย็น
ก็ใครอยากจะให้พวกเราทำอะไรนะฮะ ก็ไปพูดคุยกับพวกเราใน
ๆฮะ
Facebook ได้ครับผม
อ่าที่ไหนครับ
ก็ลิงก์จากเว็บไซต์ครับ ดับเบิลยูดับเบิลยู
ฮะ
ดับเบิลยู ดอท singular แบนด์ ดอท คอม ครับ
อ่า ครับ
อันนี้คือการขยับมากสุดละ
<laughs>
ค่ะ
สำหรับคริสต์มาสคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะคะสำหรับแฟน
ครับ ก็ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม คิดอะไรขอสมปรารถนาครับ
สา ธุ
นึกนึกว่ารับพรอยู่นะ
สาธุฮะ
อ่ะ
ครับก็เหมือนกันครับถ้าเกิดใครใครจะไปต่างจังหวัดก็เดินทางดีๆแล้วกันฮะก็ใช้ชีวิตกับ ครอบครัวแล้วก็คนที่คุณรักให้เต็มที่ ฮะตามนั้นนะ
จริงๆ
เจ็บ
อยากอยากให้คุณผู้ฟังแฟนคลับของ Singular เนี่ยได้เห็นแบบว่าใกล้ๆบนเวที เหงื่อนี่แตกแบบว่าสุดๆเลยนะ หลังจากที่โดนให้เต้น โดนบังคับให้เต้นนี่ <laughs> เหงื่อแตก
ใช่เพราะปกติวงเราก็จะแบบเป็นเล่นดนตรีร้องเพลงอะไรชิลๆ
ชิลๆ
ใช่
มากกว่าอะไรเงี้ย
ยืนข้อเท้าชิดกันเลยทีเดียว
ใช่
ยืนนิ่งกันเลยหนีบไปเลยทีเดียว
เลยฮะ <laughs>
หนีบขาครับหนีบขา
อ่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับสองหนุ่ม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ะ
ๆโอ้นี่ พอจับมาที่เป็นทอล์กโชว์ได้เลยนะตุ๊กตาระวังโดนแย่งพี่โน้ตพี่โน้ตโดนแย่งนะ
จริง